เรื่องท้องก่อนใช่ไหม ก็ วันนี้ก็อาจจะแบบว่าหายตัวแวบๆแวบๆหน่อยเพราะว่าแม่ท้องจะฉี่บ่อย <laughs> เมื่อกี้ก็เลยขอโทษพี่ๆนักข่าวต้องให้รอนิดนึงเพราะว่าต้องไปเข้าห้องน้ำอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามันเป็นแบบอาการที่แบบว่ามันเหมือนแบบเขาต้องขับของเสียออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้เราแบบอั้นไม่ได้แล้วเราจะต้องไปฉี่เดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยไม่งั้นจะฉี่แตกเลยอะก็เลยรู้สึกว่าแบบวิตายแล้ว
เอ๊ะอะไรซะน่องคะเนี่ยไม่มี
ยังยังยัง
นะ
ก็เลยรู้สึกว่าสงสัยต้องไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วแล้วค่อยมาหาพี่นักข่าวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอาการท้องที่เราอะแปรปรวนนิดนึงเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทางร่างกาย
อืม
หรือว่าทางจิตใจก็ตามแต่ว่าทางจิตใจอะเราระงับด้วยอารมณ์ของเราเราระงับด้วยสติแล้วก็การที่เราเข้าวัดสวดมนต์ทำบุญได้แต่ร่างกายเราระงับไม่ได้เพราะว่า เขาจะเปลี่ยนสภาพไปหมดตั้งแต่ที่เราแพ้แรกๆสิวเสวทุกอย่างแล้วก็ด้วยความที่เราตัวเล็กอะค่ะแล้วก็ท้องอะคุณหมอยังตกใจเลยอุ้ยทำไมท้องใหญ่กว่าคน6เดือนกว่าๆทุกคน หมอก็ต้องมาเช็คดูว่าแบบอาการโอเคหรือเปล่าปรากฏว่าน้องตัวใหญ่กว่าคนอื่นทั่วไปแล้วลองคิดสภาพใหม่ตัวเล็กมากแล้วน้องตัวใหญ่แล้วท้องใหญ่ก็จะแบบ หนักและปวดทุกอย่างคือถ้าหากว่าสมดุลน่ะร่างกายใหญ่แล้วท้องใหญ่อะมันไม่ค่อยปวดแต่ใหม่จะปวดมาก
อันนี้ ตอนนี้คือ
กี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้ใกล้จะ7เดือนแล้วค่ะอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆ
อืม
เกือบ2อาทิตย์จะ7เดือนแล้วค่ะ
อ่ะ
กี่สัปดาห์
กี่สัปดาห์ประมาณ26 27เกือบ27สัปดาห์แล้วค่ะ
ณตอนนี้ยังแพ้อยู่
แพ้อยู่ค่ะของใหม่อ่ะเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ที่แบบค่อนข้างแพ้หนักแล้วก็แพ้ต่อเนื่องซึ่งคุณหมอบอกว่ามันเป็นปกติ
อืม
ซึ่งทุกคนเนี่ยจะไม่ได้แพ้เหมือนกันบางคนก็1เดือน3เดือน5เดือน7เดือนหรือ9เดือนหรือหน้าห้องคลอดก็มีอย่างของใหม่อ่ะช่วง4เดือนแรกใหม่แพ้หนักมากแล้วก็เดือนที่5คือเดือนที่แล้วอ่ะแพ้น้อยลง
อืม
แต่ว่าเดือนที่6เนี้ยเริ่มกลับมาแพ้อีกแล้วเริ่มอาเจียนอีกแล้วแล้วก็จะรู้สึกเหม็นเหม็นกับข้าวเบื่ออาหารกินไม่ได้เหม็นเขา
อืม สามีเหรอะคะพี่ใหม่เออ
เหม็นเขาทั้งที่เขาแบบว่าอาบน้ำแล้วนะแต่เหม็นแล้วก็ให้เขาฉีดน้ำหอมอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เบื่อขี้หน้าเลย
แต่เหมือนเรา
ก็เราจากที่ฉีดน้ำหอมออกจากบ้านเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการไม่ใช้น้ำหอมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราอะกลับกลายเป็นว่าเราจะอยากกินของเปรี้ยวๆอย่างล่าสุดเนี่ย เราไม่เคยกินมะม่วงกะปิเบาเลย แล้วก็ต้องมากินตอนตีหนึ่งอย่างเงี้ยออกมากินตรงราวบันไดอ่ะ
เหมือนปอบอ่ะ
แล้วแบบ ภาพเป็นภาพที่น่าจะพี่ๆน่าจะเห็นกันแล้วใส่บ็อกเซอร์นั่งเป็นอาแปะขายน้ำเต้าหู้แล้วจก
ไม่ได้ใส่เสื้อแล้วพุงพุย
มะม่วงเบาอยู่ ไม่ใส่เสื้อนึกภาพดินึกภาพออกใช่ไหมมันก็จะเหมือนแบบคีโนรีฟแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพยายาม
คือก่อนที่คนอื่นเขาจะตกใจใหม่ตกใจก่อนคือเปิดประตูไปแล้วแบบ เหมือนเจอแบบถ้าเราไม่นึกว่าสามีเราก็นึกว่า เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านออกมานั่งกินอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามืดๆอ่ะแล้วดำๆด้วยอ่ะแล้วพุงปุ้ยอ่ะแล้วนั่งจกอยู่ตรงข้างบันไดอ่ะตกใจมากแบบเฮ้ย อะไรวะเนี่ยคือน่ากลัวแล้วแอบกินอ่ะเขาก็คงแบบว่าคงอยากคงแบบแพ้ท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเรื่องปกติที่สามีแพ้แทน
เป็นเรื่องปกติแต่เราก็ไม่อยากข้ามเขาเพราะมีคนบอกว่าให้ข้ามเขาแล้วเขาจะแพ้แทนเรามากๆกว่าเดิมแล้วเราจะหายแล้วก็บอกว่าเราไม่ทำไม่ทรมานเขาขนาดนั้น
แต่ว่า แต่พี่ใหม่แพ้นี่ไม่ได้แพ้ธรรมดาแพ้แบบมีอยากแพ้
อยากของแปลก
อยากกินของ
อ๋อ
อะไรด้วยไหมคะ
แปลก
ก็อยากกินตั๊กแตนทอดอยากกินน้ำในชักโครกเพราะว่าเราอ้วกบ่อย
อื
เรารู้สึกว่าน้ำในชักโครกมันน่ากินซะเหลือเกินแต่ก็มีสตินะคะไม่ได้กินนะคะน้ำในชักโครกแล้วก็มารุนแรงอีกทีนึงคืออยากกินหมาที่ตัวเองเลี้ยงต้องเป็นหมา
ม
ฮะ
ตัวโปรดด้วย คือมีความรู้สึกว่าอยากจะแบบบีบมันให้ตายอยากจะฆ่ามันให้ตายอยากจะมากินแต่ว่าก็ไม่ได้กินนะคะมีสติพอแล้วก็เขาก็กังวลเหมือนกันก็มีจับแยกนิดนึงเหมือนกันว่าแบบ
ต้องจับแยกหมากับคนออกไว้ว่า
กลัวว่าไปทำงาน
คือกักตัวไว้กักตัวไว้
กลัวไปทำงานแล้วกลับมาแล้วกินหมา
อันนี้คือเรียกว่ามันเป็นการแพ้รุนแรงขนาดนี้
มีได้ปรึกษาคนที่เคยมีประสบการณ์
ใหม่ถือว่าปกติมากเพราะว่าจากที่แม่ๆกลุ่มแม่ๆคุยกันบางคนแพ้เยอะกว่าใหม่อีกบางคนอยากกินยางรถยนต์บางคนอยากกินตุ๊กแกบางคนอยากกินแบบ ยางรองเท้า บางคนอยากกินดินเผาคืออาการฮอร์โมนเผาคืออาการฮอร์โมนแม่แพ้ท้องมันจะแตกต่างกันจริงๆบางคนอยากกินเส้นผม
อืม
เยอะมากใหม่ถือว่าปกติมากแต่ว่าก็อาจจะไปอยากกินอะไรที่มันมีชีวิตมันก็เลยดูเหมือนปอบนิดนึง
อ่า
แล้วพี่ใหม่ได้กินอะไรแปลกๆที่สุดในชีวิตบ้างหรือยังคะ
ไม่ได้กินอะไรแปลกๆเพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวพอกินอะไรแปลกๆไปแล้วมันจะมีผลกระทบต่อลูกในท้องของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ปรึกษาคุณหมอไหมครับว่าเฮ้ยเขาจะมีวิธีแก้ในการ เรื่องนี้อย่างไร
ไม่ได้มีเพราะว่ามันจะเป็นแค่เอฟเฟกต์
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วบางคนก็จะแบบ อยากกินแป้งอยากกินอะไรที่มันแบบไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นอาการที่อยากแต่เขาไม่ได้กินจริงๆแต่ก็ของเปรี้ยวของดองนี่คืออยากอยู่แล้วทุกวัน
อืม แล้วใช่ไหมมีความแพ้มีเอฟเฟกต์อะไรอีกไหมคะพี่เช่นอารมณ์นู่นนี่นั่นอะไร
โอ้
สวิง
เรื่องอารมณ์ไม่ท้องก็สวิงนะฮะ ไม่ท้องก็เหวี่ยงวีนอยู่แล้ว
เพราะท้องยิ่งหนักกว่าไหมคะ
หนักกว่าแต่ว่าเราเข้าใจเขาเพราะว่าเรื่องของฮอร์โมนเขาเนี่ยทุกอย่างในร่างกายเขาถูกดึงไปใช้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมเลือดหรืออะไรต่างๆเราก็ศึกษาไปด้วยเขาก็จะมาให้เราดูแล้วก็รู้สึกว่าเราเข้าใจเขาเพราะว่าอย่างตัวใหม่เองอะถามว่าใหม่เป็นคนหงุดหงิดใหม่เขาจะไม่ได้หงุดหงิดแต่เขาจะเป็นคน strict มากถ้าอะไรที่มันควรจะเป็นแบบนั้นควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ตอนท้องเนี่ยเขาก็จะเป็นมากกว่าเดิมเช่นเขาไม่ชอบอะไรที่มันรกๆอย่างสมมติรีโมทวางเอียง45เขาจะเดินมาจับให้มันตรงแก้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โห strict ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ก็เป็นแบบนั้นเลย
คือจริงๆเรื่องอารมณ์เหวี่ยงวีนคือมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะแต่ใหม่รู้สึกว่าใหม่ ก็เย็นลงแล้วก็หงุดหงิดน้อยลงเพราะว่ากลัวมีผลกระทบต่อลูกในท้องกลัวลูกในท้องหงุดหงิดหรือว่าเหวี่ยงวีนไปด้วยก็จะพยายามแบบว่าพยายามนิ่งให้มากที่สุดด้วยการที่แบบสวดมนต์เข้าวัดทำบุญเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
คุณสามีทำไงบ้างคะ เจอแบบสติ๊กเยอะกว่าเดิม
ครับก็ ทำได้อย่างเดียวครับทำใจครับผมสบายสบายผมเป็นคนแบบชิลๆอยู่แล้วแล้วก็เข้าใจเขา
มีทะเลาะกันแบบรุนแรงแบบอะไรอย่างเงี้ย
มีทะเลาะไม่เชิงทะเลาะแค่เราเฮ้ยทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้แต่พอสุดท้ายแล้วเราเข้าใจเราก็เข้าไปหาเขา
อืม
กับนามสกุลนะ
นามสกุลล่าสุดจับฉล
ก็คือจับ
อ๋อ
าก
ใช่
ก็จริงๆแล้วอะค่ะเรื่องนามสกุลใหม่อะก็อยากให้ใช้นามสกุลใหม่เขาก็อยากให้ใช้นามสกุลเขาทีเนี้ยเรายังไงก็ได้เพราะว่านามสกุลทั้งสองครอบครัวก็ดีเหมือนกันหมดแต่ว่าถ้าเป็นของเราเราก็ดีหน่อยเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยโอเคอะไรอย่างเงี้ยลูกใช่ไหมคะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เป็นคนเสนอเองเผลอเองพูดเองว่าแบบจับฉลากไหมล่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ก็เลยอ้าวพูดเองนะ
อ่า
งั้นก็จับฉลากละกันก็เลยจับฉลากต่อหน้าพ่อแม่ใหม่ด้วยแล้วในนั้นก็จะเป็นแก๊งเกิดนิมิตอยู่3คนแล้วเขาก็จิต
ห้ามโกรธนะ
คนเดียว
สุนทรอยู่แค่คนเดียวก็พอจับก็ก่อนจับก็เล่นของนิดนึงล้อเล่น
รูปท้องรูปท้อง
ลูบท้องลูบท้องแต่ว่าไม่ได้บังคับลูกก็บอกลูกว่าถ้าเขาอยากใช้นามสกุลไหนถ้าเขาอยากเลือกอะไรถ้าเขาอยากอยู่ในนามสกุลอะไรยังไงให้เขาเลือกเอง
อืม
ให้สื่อกับแม่
อืม
แล้วก็ให้แม่เป็นคนจับ
อืมอืม
ก็ปรากฏว่าเฮ้ยจับออกมาก็ได้นามสกุลเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่เราไม่ได้ไปขอว่าต้องเกิดนิมิตนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันคือการบังคับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันในนั้นคือมีชื่อเราชื่อนามสกุลคุณพ่อใบเดียว
ใช่
เราสอง
เฮ้ย
เออ
คนละใบคนละใบ
คนละใบมีแค่สองใบมีแค่สองใบ
พี่ใหม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ไหมพี่แบบว่าความจิตผีเออจิตสัมผัสถึงกับอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ย เราหนักเลยอ่ะ ถ้าตั้งสำนักได้นี่ตั้งแล้วอ่ะ
ก็ไม่ได้เชื่ออะไรขนาดนั้นแต่ว่าแต่
ใช่เหรอลูก
<laughs> เรารู้สึกว่า คือเขาเรียกว่าอะไรอะคะถ้าเชื่อไว้บ้างก็ดีอย่างชื่ออย่างเงี้ยค่ะมีคิดเอาไว้แล้วทั้งชื่อจริงชื่อเล่นแต่ก็ยังไม่บอกเพราะว่าถือเคล็ด
อืม อืม
เราก็ทำตามโบราณดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ซื้อของเด็กอ่อนก็ถือเคล็ดอะไรอย่างเงี้ยทำตามในสิ่งที่ผู้ใหญ่ว่าแต่ว่าไม่ได้งมงายขนาดนั้นทั้งๆที่ชื่อเล่นกับชื่อจริงเราคิดไว้ตั้งแต่ตอนที่เราท้องเดือนแรกละ
แต่พี่ต้นโอเคใช่ไหมครับนามสกุล
ก็ได้หมดครับ
ใช้นามสกุลนามสกุลกลางไงพี่แบบว่าใช้สองอันนี้เลย
สั่งของอันร่วมกันได้นะ
เออมีคนเสนอแต่ว่าเราอ่ะก็แอบสงสารลูกนิดนึง
ห่วงยาว
ถ้าเกิดว่าตอนที่ไปสอบเข้ามหาลัยเพราะว่าชื่อที่แม่เขาตั้งนี่ก็ยาวแล้ว
เออ
นามสกุลปักออกมายาวขึ้นเป็นอ้อมมาอีกฝั่งนึงอีก
ชื่อเล่นใหม่ยัง3พยางค์เลย
เออ
บอกได้ไหมคะบอกได้ไหมคะ
เราบอกได้ยังครับ
ยังรออีกแป๊บหนึ่ง
รอก่อนรอ grand opening เหรอคะ
รอแบบประมาณสัก8 เดือนให้แบบเลยเคล็ดนิดนึง
อืม
เนี่ยพี่เป็นคนที่เชื่อมากเคล็ด
ใช่
รอ
ถือเคล็ดอะไรบ้างเล่าให้ฟัง
โอ้ยเยอะเลยละครเรื่องแรกอย่างแรงกรรมมาเอาอย่างนี้ดีกว่า
จริงเหรอ
เออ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 
โอเค
แล้วอย่างนี้นี่ไปดูฤกษ์ดูยามหรือยังคะ
ก็ไม่ได้แบบว่าต้องดูว่าให้เขาแบบว่าคลอดวันไหนหรือว่าเลิกอะไรเวลาอะไรเพราะว่าไม่อยากไปบังคับเขามากไม่อยากไปแบบว่าฝืนดวงเขามากถ้าเขาอยากมาวันไหนหรือว่าเลิกไหนก็โอเคหมดขอให้เขาแบบสมบูรณ์แข็งแรงแล้วเป็นลูกเราก็โอเคแล้วค่ะ
คือทอดธรรมชาติใช่ไหมจ๊ะใหม่
ใหม่อยากคลอด ธรรมชาติเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโครงสร้างมันเอื้ออำนวยไหมเพราะอยากได้ feel แม่
อืมอ่ะโอเค